อันนี้พร้อมทะลุโปรเทคหรือเปล่า
ไม่พร้อม
พูดกันแบบ
รอหมดก่อนครับเดี๋ยวเจอแน่นอนครับ
พร้อมไหมล่ะ
ก่อนครับ
พูดแบบนี้พร้อมไหมล่ะ
ไม่เนี่ยฟังผมนะเดี๋ยวหมดเจอกันครับ
แน่นอนครับยินดี
ได้ครับเดี๋ยวหมดเจอกัน
รออยู่
คอยได้ไหม
ฮัลโหลไม่จบแล้วเว้ย
เดี๋ยวกูเอาเซตปีศาจมาเดี๋ยวมึงกูจะหลอก
มาดิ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 
จบเยอะแล้วจบเยอะแล้วจบเยอะแล้ว
หวยเหี้ยอย่างโง่ คุยอะไรเหี้ยตายตายเหี้ยตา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 ยเยอะทำศพทำศพ
ดมเป็นความแต่ไอ้ระยำนี่ดมเป็นขีดคนอื่นเขาเก่งเรื่องคำแต่ไอ้เฮียนี่แม่ง
คุยอะไรสัตว์ตัวฟรีเหี้ยเสี่ยวไอ้ควายเหี้ยขยายควายเหี้ย คุยอะไรสัตว์โดนพวกกูแพ้แผ่นดินอีกคุย
ตัวเองปล้นสร้อยแก๊งมึงแตกหมดแล้วมั้งวันๆมึงก็นั่งเคี้ยวแต่หนมฟัน
โง่ไอ้เหี้ยควายเหี้ยเสี่ยวไอ้กระจอก
เสือกแม่งแดกแต่ของหวานทั้งนั้น
โคตรโง่เลยมึงไอ้เหี้ยใครสอนให้มึงเล่นไม้วะไอ้เหี้ยควาย ควายขอตีรูปหน้าได้ปะ
เมื่อกี้กูแค่อ่อนให้คุยเหี้ยพ่องตายไอ้เด็กเหี้ยไอ้สัตว์พ่องตายเหรอพ่องตายเหรอพ่องตายแม่มึงอ่ะแม่มึงตายพ่องตายแม่มึงตายพ่องตายแม่มึงตายพ่องตายแม่มึงตาย
สวนไอ้เหี้ย
มึงใจเย็นๆมึงไม่เคยทำใครเจ็บเลยสัก
คุยแม่งตายพ่องตายแม่งตายพ่องตายแม่งตายพ่องตายแม่งตายพ่อง
ขยันบนบีดไอสัตว์กูรำคาญมึงเข้าไปเปิดแบรนโดแต่พี่กับเพื่อนมึงโดนแทงแต่ว่าไอ้บาสมันไม่แก้หรอกมันไม่ใช่คนหัวรุนแรงมันมิวบอกว่ากูหลุดแต่แม่งเป็นคนพากูตบแซนกูเห็นนะเจเพื่อนกระปุกใหญ่เลยอยู่โรงแรมกูจะเคยโดนเตะแต่โดนปล้นสร้อยกูไม่เคยเอ็กโอทำเพลงดิกูแต่มันยังขอตังค์แม่อยู่เลยเมื่อปืนจ่อหัวพี่สาวตัวเองจำได้หรือเปล่าเอ่ยเรื่องเฮียพวกมึงโคตรเยอะไอสัตว์อย่าให้กูกล่าวเลยถ้ากูโอนเงินให้น้องมึงได้ไปอยู่ในข่าวเลยไอโอมจูบเมียไอซองถ้ามีคนรู้นี่เฉาเลยกูได้สาวใหม่จากชลบุรีไอสัตว์อย่างขาวเลยถ้ารู้ปืนกูใส่ได้กี่นัดไอสัตว์เดี๋ยวหนาวเลยใจเย็นๆนะบาสเดี๋ยวสกอร์มันจะขาดแฟนคลับเขาบอกว่า 1-0 เพลงนี้ 2-0 นะครับมึงจะยังไงไม่ทราบแต่เดินระวังดีๆนะบาสกูขอพรให้มึงพลาดผ่านมาทาง UDT นะบาสด่าว่ากูหลุดไม่ดูตัวเองเลยเฮียถ้ากูโอนเงินให้ไอเกมพวกมึงจะซวยกันเอานะเนี่ยไอ้บาสมึงไม่ได้แข็งเดินเบาๆหน่อยน้องชายบิ๊กเบสโดนเล่นค้างงานศพไอ้บาสปล่อยน้องอาย เดี๋ยวก็แรปเรื่องจมูกขาว
โหลน้องโหลน้องมึงฟังกูนะ หวยพ่องอ่ะแม่มึงอ่ะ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 พ่องอ่ะพ่องอ่ะแม่มึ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 งอ่ะ
เคดมเข้าไปเฮียจมูกมึงไม่ได้กลิ่นแล้วมั้งไหนไอสัตว์โควิดก็ไม่ได้เป็นหน้ากูว่า ไอสัตว์ไม่ได้กลิ่นเฉยเลย